มาเช็คอาหาร
โอเค อาหารพอไหม
พอพอ
โอเค
กินบานาน่า
เราต้องเอาอาหารไปเก็บไว้ในตู้ก่อน
ตู้ไหน
ตู้เก็บอาหารไง
กินกล้วยกินกล้วย
โอเคกินเลย นะคะ เรามีตู้อาหารหรือยังเนี่ย
ยัง
เรายังไม่ได้ไปเอาเหรอ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
แปดเอ็ดอยู่เลย พูดเสียงอยู่กับเด็ก
เปล่าไม่ได้พูดเสียงอย่างกับเด็กแต่อย่างกับเด็กฉันก็เป็นเด็กสิ
เออเออเข้าใจละ ไปกันต่อ ตอนนี้เอ่อพลังงานกับความหิวโหยเราก็จะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
โอเค
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ได้ได้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ ชุบชุบไม่รู้จะพูดอะไรวะ ไฟนี้ก็คือใครทำไฟล้มใครทำไฟล้ม
ไฟ เธอนั่นแหละเพราะเราเราไม่ได้เอาติดกับพื้นเราเอามันตั้ง
อ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อ่ะไฟหายอ๋ออยู่ตรงนู้น
นึกว่าไฟหายเลย
ก็ไปวางอะไรตรงนู้นแล้วใครจะไปรู้
ก็มันจะได้ส่องถึงด้านบนไง
โอเคโอเค อืม ทำไมนานจังเลยเมื่อไหร่จะเช้า
อืม
แต่ถ้าตอนเช้าเราต้องไปหาอะไรเพิ่มไหม
ไม่ก็ต้องไปน่าจะต้องไปหาในเพิ่มแหละ
โอเคโอเค
พูดดังๆหน่อย จริงๆก็เมื่อไหร่จะเช้า
จริงนานมาก
โคตรนาน
จริงโคตรนานเลย
เราจะไม่พูดถึงพี่ภูนะ
นานแบบโคตรเลย
เออจริง อีเกียตอนกลางคืนมันจะนานตอนเช้ามันจะเร็วมั้ง
ใช่ตอนเร็วอ่ะตอนเช้าใช่ไหมคือแบบมันเร็วมาก
ติดไฟติดไฟให้เหมือนกัน
ไปเลย
ไง โอ้เช้าแล้วเช้าแล้วไปหาของไปหาของ
เฮ้ยเช้าแล้ว ไปเอาของที่เราต้องการเลยแยกย้ายแยกย้ายกันนะ
เราอยากได้อะไรนะจำไม่ได้อะ
เราก็เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปลองหา
เอาไฟดีกว่าเราจะเอาไฟดีไหม
ก็ได้นะ
มันค้างว่ะ อีเกียอีเกียสมจริง
ไหนเนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
เอ้า หาอะไรเนี่ย
หาตู้หาตู้
โอเค
หาตู้ไม่เจออะ เห็นตู้ปะ
ไม่เห็นอ่ะ
แล้วสักแป๊บหนึ่งโทรเราจะเจอตู้ อยู่ไหน ไม่เจอไอติมอีกแล้วไอ
เจอตู้ยัง
ยางยาง เก็บเก็บ
ถ้าเราถึงกันตรงนี้
พระเอกของเรื่องนี้ก็คือ ตู้ เอ่อเมื่อไหร่จะเจอตู้เนี่ยโอ้เจออีกแล้วเจออาหารเยอะมากตอนนี้ แต่เดี๋ยวมันก็หายไป เอาถังขยะไปด้วยดีไหม
ดีดีอุ้ยเจอตู้แล้ว
อ่าอ่าโอเคโอเค คือถังขยะของเราสีฟ้า สีโปรด
จริงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราเก็บตู้ขึ้นไป
เอาเอาตู้ไปเลยอยู่ไกลไหม ไม่ไกล
ไม่ไกล
อยู่ใกล้ใช่ไหม
ใช่อยู่ใกล้บ้านเลย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวไว้วันหลังเราค่อยเดินไปเอาบ้างดีกว่าเราขี้เกียจเดินเอง
โอเคได้ได้
ถ้ามันไกลเราก็ไม่ไป
ไม่ไกลอยู่ใกล้บ้านเราเอง
โอเคโอเค ชุบชุบ
ถึงบ้านยังเนี่ย
สุพรถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวมาช่วยกันจัดอาหารด้วยนะ
ได้ ดูตรงนี้แทน โอ้ได้ตู้มาแล้ว
ใช่เอาตู้มาแล้วเดี๋ยวขอวางแป๊บ
เราว่าเราต้องหมุน
อุ๊ยฉันวางกลับด้าน
พูดให้มันแบบเสียงแบบไม่เด็กเลยด้วย เออโอเค
เออเออก็ได้
ถังขยะวางไว้ไหน
อืมไม่รู้เหมือนกันนะวางไว้ข้างๆก็ได้
มันก็เด็ก โอเค วางเดี๋ยววางเอง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราช่วยกันอาหารมาจัด
ถูก อ่าฮะ เดี๋ยวเราก็ช่วยกันเอาอาหารวางเลยนะ
โอเคโอเค
หยุดดิ ถังขยะวางตรงนี้
โอเค
ได้ได้ได้แล้วเราก็มาช่วยกันจัดอาหารให้มันสวยๆ
ได้เลยไปทำไมอ่ะ
ไปเอาโต๊ะไปเอาโต๊ะ นี่ไงได้โต๊ะแล้วได้โต๊ะละ เดี๋ยวเรากำลังขนกลับ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว เอาวางไว้ตรงนี้
วางเลยเดี๋ยวเราเอาไว้วางอาหารเพิ่มเติม
เอาวางพวกซองขนมนะ
โอเค
ซองขนมอัน เป็นซองขนมนี้
โอเค
เอาวางเลยนะ
ได้
เอามาต่อ อี พี สองนะนี่มันยาวเกินละ
บ๊ายบาย